สวัสดีค่ะ คุณครูสัมภาษณ์หน่อยลูก เราชอบเรียนกับครูแบบไหนคะ อ่ะเอาอดิศักดิ์ก่อน ชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนลูก
ครูใจดีครับ
ใจดีเหรออะไรอีก
สวยด้วยครับ
สวยเหรอ โอเค อ่ะทีรัตน์เหรอลูก
ตลกครับ
ตลก
ใจดี
ใจดี
สวย
โอเค ขอบใจมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูสัมภาษณ์หน่อยนะลูก เราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหน
ครูคนสวยครับ
สวยอย่างเดียวเหรออะไรอีกคะ
น่ารักครับ
น่ารักเหรอ เอาสวยกับน่ารักเหรอ โอเค เราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
แบบไม่สั่งงานเยอะค่ะ
ไม่สั่งงานเยอะเหรอคะ มีอะไรอีกไหมคะ
แบบคุณครูใจดีค่ะ
คุณครูใจดี โอเค ขอบใจมากนะลูก อยู่มไหนอะลูก
มหนึ่งครับ
มหนึ่งเหรอ คุณครูสัมภาษณ์หน่อย เราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ คุณครูเป็นยังไงหนูถึงจะอยากเรียนด้วย คุณครู สอนวิชาไหนก็ได้
แบบชอบคุณครูใจดีครับ
ใจดีเหรอ เอาแค่ใจดีก็พอเหรอลูก โอเค เราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ครูแบบตลกตลก
ตลกตลกเหรอลูกอะไรอีกคะ
แล้วก็สนุกสนาน
สอนสนุกสนานเหรอ โอเค อ่ะพัชรพลเหรอลูกชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ครับ คุณครูที่มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งดีๆครับ
มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งดีๆเหรอคะ อะไรอีกไหม
ชอบเรียนแบบสนุก
เรียนแบบสนุกสนุกเนาะ
ๆครับ
โอเค ขอบใจมากนะลูกนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ครูใจดีค่ะ
คุณครูที่ใจดีเหรอคะ ยังไงอีกไหมลูก
แค่นี้ค่ะ
โอเค น่ารักมากหนูละลูกชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
สนุกค่ะ
สอนสนุก โอเคหนูละคะ
ชอบเรียนกับครูที่สอนสนุกไม่โหดแล้วก็ใจดีค่ะ
สอนสนุกไม่โหดจะดีโออันนี้ option เยอะมากเลยนะคะ โอเค ขอบใจมากนะลูกนะ หนูชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
หนูชอบเรียนคุณครูแบบครูคณิตศาสตร์
อ๋อแสดงว่าหนูชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหม แล้วชอบที่คุณครูเป็นแบบไหนลูก หนูชอบคุณครูแบบไหน
ใจดีแล้วเข้มงวดในวิชา
ใจดีและ
เข้มงวดในวิชา
เข้มงวดในวิชาที่สอนใช่ไหมคะ โอเค หนูละลูก หนูชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ใจดีค่ะ
คุณครูใจดีเหรอลูก มีอะไรอีกไหมคะ ขอแค่ใจดีเลยใช่ไหม โอเค หนูละคะ <laughs> คะ เราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ใจดีครับ
ใจดีแล้วอะไรอีกไหมลูก
ไม่
ขอแค่ใจดีเลยเหรอคะ
ครับ
โอเค เข้าใจมากนะลูกอ่ะหนูละคะ หนูชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ครูครูฝ่ายแบบใจดีครับ
แบบใจดีเหรอลูก อืม ขอแค่ใจดีเหรอคะ มีอย่างอื่นไหมลูก
ไม่
หนูชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ใจดีแล้วก็ตลกตลกครับ
ใจดีแล้วก็ตลกด้วยเหรอ หนูละลูกชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
คุณครูใจดีแล้วก็ตลกครับ
ใจดีกับตลก อ๋อ แสดงว่าชอบคนใจดีกับคนตลกเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ที่ไม่สั่งการบ้านเยอะครับ
อ๋อขอแค่ไม่สั่งการบ้านเยอะเหรอลูกหนูล่ะคะ
ใจดีแล้วก็ไม่สั่งการบ้านเยอะ
ใจดีกับไม่สั่งการบ้านเยอะหนูล่ะ
ใจดีแล้วก็แบบชอบพาทำอะไรสนุกๆครับ
คุณครูถามหน่อยว่าเราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ชอบเรียนกับคุณครูใจดีค่ะ
ใจดีเหรอลูกหนูชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ใจดีค่ะ
คุณครูใจดีเหรอคะยังไงอีกไหมลูกอะไรนะลูก
ครูสวย
เรียนกับคุณครูสวยๆเหรอคะอะไรอีกคะ
คุณครูตลก
คุณครูที่เป็นคนตลกด้วยโอ้โหโอเคเราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ก็นิสัยดีอะไรแบบนี้ แล้วก็สอนง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วหนูล่ะคะหนูชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ก็ธรรมดาค่ะสอนง่ายๆ
สอนง่ายๆเหรอคะอ๋อโอเคขอบใจมากนะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มอไหนลูก
วันหนึ่งครับ
เดี๋ยวคุณครูสัมภาษณ์ทีละคนเราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
โอ้มีความเฮฮาครับ
สนุกเหรอลูกแบบเฮฮาเหรออ่ะหนูล่ะคะ
ความงามความงามความงามครับ
ความงามงามนี่ปุ๊บถ้างามนี่คือเข้าเรียนเลยเหรอลูก
ครับ
โอ้โอเคค่ะขอบใจมากนะลูกสวัสดีค่ะครูสัมภาษณ์หน่อยเราเราเราชอบคุณครูแบบไหนอะอยากถึงที่แบบเราอยากเรียนด้วยเราชอบแบบไหนครูสวยเหรออะไรอีกคะน่ารักสวัสดีค่ะมหกแล้วลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยคุณครูสัมภาษณ์หน่อยเราชอบเรียนกับคุณคุณครูแบบไหนคะ
คุณครูเอ่อสอนดีแล้วก็สวยค่ะ
สอนดีแล้วก็สวยเหรอลูกมีมีอีกไหมคะหรือว่าขอแค่สองข้อนี้อ๋อโอเคขอบคุณมากนะคะ
กาม
ธนสิทธิ์ทำอะไรคะ
กินมะม่วงค่ะ
กินมะม่วงเหรอในสาธิตการกินมะม่วงแบบยั่วๆให้ดูหน่อยค่ะ <laughs> เราชอบเรียนกับคุณครูแบบไหนคะ
ครูไหนคะ
ครูแบบครูทั่วไปลูกที่หนูแบบชอบอะหนูรู้สึกว่าหนูอยากเรียนด้วยค่ะคุณครูเป็นแบบไหนหนูถึงจะอยากเรียนด้วย
อ๋อ ก็ร่าเริงค่ะ
ยังไงอีกคะ
ไม่ดุค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สอนดีด้วยค่ะ
ค่ะหมดยังลูก
หมดแล้วค่ะ
อ๋อโอเค